สวัสดีครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ จะเอาสูตรของยายจวนทำแล้วนี่นะครับเราจะทำอบจิ้นแห้งนะครับ นี่เป็นจิ้นหมูนะครับ จิ้นแห้ง คนอื่นยายจะเอาอย่างครับเอา
ถ้าตั้งนี่กะตั้งหม้อก่อน
ครับ ยายจะเอาจิ้นแห้งนะครับซอยๆแล้วก็ เอามาต้มนะครับ นี่นะครับต้มก่อน เดี๋ยวมาดูน้ำพริกนะครับที่จะทำอบจิ้นแห้ง นี่ครับมีอย่างของยาย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกำ ครับ
ข่า
นี่อย่างของยายคา
ข่ากระเทียม
ครับ
หอมหัวแดงหอมข่าหอมแดง
ครับ
พริกกะปิ เดี๋ยวใส่เกลืออย่าง
นี่นะครับเครื่องอบ
ตะไคร้แต่ใส่ตุละ
ตะไคร้เอาใส่กับต้มนี่กะ
อืม
ยายบอกตะไคร้เอาใส่กับต้มนี่นะครับ ต้ม อบจิ้นแห้งนะครับ โอเคนะครับเราจะทำน้ำพริกก่อน เวลาต้มใส่หอมนะ
ใส่กับตะไคร้อะจ้ะตะไคร้
ตะไคร้อย่างเดียวกะ
อ่า
ข่าใส่ก็
ใส่ข่าตำก็พริก
ครับ ใส่กับตะไคร้อย่างเดียวนะครับจะไข่ อบจิ้นแห้งจิ้นหมูแห้งนะครับ ยายจวนจะทำน้ำพริกก่อนนะครับอบจิ้น
แห้ง หอมแดง
ครับ
หอมขาว
ครับ
เกลือ
ครับ
กะปิ หัวข่า
แล้วก็ข่า
ตำเปาะกัน
อ๋อ ครับน้ำพริก ทีนี้หลังมันยายจวนนี่ก็ เจ้านาเปิดก็มาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ <laughs> นี่บรรยากาศ เกี่ยวข้าวกัน แดดก็ร้อนนะครับ ข้าวก็ถูกดูเจ้าไห่เจ้านา นี่คงจะทำไว้กินนะครับ นี่ก็น้ำพริกนะครับอบจิ้นแห้ง แถวตลาดก็มีขายนะครับจิ้นแห้ง เอามาอบ มันจะได้ล้ำแหมน้อยนะครับ
ถ้าเหือเนอมันปุนะเดี๋ยวเขาเอาออกมาตำให้กำ
ฮะ
ออกมาตำให้กำ
อ๋อเหรอ
เนอมันจะปุมันจะเปื่อยดี
ครับ ยายจวนบอกว่าถ้าจะให้หมูมันปุนะครับเนื้อมันปุเขาจะเอา มาโขกให้กำนะครับ
โขกให้กำ
นี่เอามาโขกให้กำนะครับ เนื้อมันปุเนาะ
ต้มแล้วเอามาโขกให้กำ
ครับ ต้มแล้วมาโขกให้กำ นี่ครับ จีนมันปุหน่อย
กินมันจะได้พุง่าย
จะเกี่ยวง่ายหน่อยเนาะ <laughs> นะครับสูตรทำ อบจีนนะครับ
มาโขกกับอ้อย
นี่ก็ได้เลยนะครับ แล้วต้องไปคั่วเหมือนกันแต่
มาโขก
มันคั่วอะไร
นี่ก็ไปอบเลย
อ๋ออบเลยกะอ๋อครับ
ใส่ตึงพริกตัว
มันต้องคั่วน้ำมันนะครับ
มันโขกอันจีนนี่มันโขกอบเองอบมือ
เอาจีนกับพริกเดี๋ยวเขาโขกไว้ลงไปเลยนะครับ อบไปสักกำเนาะ
อบเป็นสกรรมค่ะ
เนื้อมันเปื่อยสักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวน้ำมันแห้งห้อง
เอาน้ำแห้งสักหน่อยนะครับ เอาอบจีนนะครับ
เป็นเอาอ่อยมาปลูกหนักขนาดด้วย
อบไปมันเมื่อหน่อยนะครับ น้ำมันก็เอาฝาหม้อปิดก็ได้นะครับ
มีใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง
ครับ เตรียมผักละใบมะกรูด
ป้อม ต้นหอม
ต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับต้องใส่ตัว ปรุงรสได้เลยนะครับแล้วแต่ชอบ อันนี้ก็หั่นผักแล้วนะครับอบชีสก็สุกละ
เป็นว่า
สักหน่อย นี่ครับหนาหน่อย
ตายใจอีก
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับทำง่ายๆ
อบจิ้นแห้ง
ครับปิดแก๊สแล้วก็ผักใส่เลยนะครับ โอ้สูตรนี้ง่ายขนาดนะครับทำแป๊บเดียวก็ได้กินละ อบจิ้นแห้งจิ้นหมูแห้ง เรียบร้อย
อืม นี่ตา
เออเนาะเนาะ
ตอนนี้จะคือน้องตายคนงามนะครับ
มีดอกคือตัวน้อย
มาชิมให้ดูหน่อยว่า ยำจีนแห้งเฮาอบจีนแห้งนะครับเป็นในห้อง
เปรี้ยงพอดีนะเจ้า
น้องตายกินกับข้าวเหนียวเด้อเนอ
เนี่ยนะ
ครับ
พี่เอาแครอทมาฝาก ขาดน้ำมันก็อร่อยละ
ครับ
จิ้นกัน อร่อยเจ้า จิ้นเปื่อยขนาดเลย อร่อยเข้มข้น
ครับ
ลองทำดูเจ้า ลองทำดู อร่อยมาก
ครับ โอ้ น้องต่ายการันตีแล้วเนอะ
อร่อย
ครับผม
อร่อยมากเจ้า ลำ
เนาะ กินกับข้าวอุ่นๆ เนาะ ข้าวเหนียว
อร่อย
ครับ
จะติดลมนี่
<laughs> โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือกดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอก FC ตวยนะครับ นี่ น้องต่ายจิม โอเคนะครับ คลิปหน้า
ติดลมนะ
กินคนเดียวง่อมก้า
นั่นเนาะ ใครมีปู่เนาะ
<laughs> เออ เดี๋ยวมา แอ่วหาดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่ สวัสดีครับ